ส่วนเจ้าของโต๊ะจีนอยู่ที่จังหวัดสตูลค่ะ ก็ปรับตัวขายอาหารแบบโต๊ะจีนในราคาเพียงถุงละ ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าหากว่าจะกินแบบบุฟเฟ่ก็อิ่มละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ เมื่อมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งฝีมือในการทำกับข้าวนายพงษ์พันธ์ข้อเกียรติสกุลหรือว่าโกหนิงเจ้าของโต๊ะจีนก็เลยเปิดร้านขายกับข้าวที่มีทั้งเมนูแบบโต๊ะจีนและอาหารพื้นบ้านออกมาขายในราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท เพื่อเป็นทางเลือกให้ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสตูลที่มีรายได้น้อยหรือถ้าหากต้องการกินอิ่มแบบจุกๆก็คิดเหมาหัวอิ่มละ เจ็ดสิบเก้า บาทได้เหมือนกันค่ะ ในแต่ละวันโกหนิงจะทำอาหารออกมามากกว่า สามสิบ รายการ โดยเฉพาะเมนูอาหารคาวที่มีทั้งอาหารขึ้นโต๊ะจีน อย่างหัวปลาต้มเผือก กุ้งผัดซอสมะขาม หมึกหวาน หรือหมึกผัดเผ็ด นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารพื้นบ้าน อย่างผัดหอยตลับและอีกมากมายให้เลือก ส่วนลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าทั่วไปค่ะ เปิดร้านขายตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ